สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิววันนี้นะครับแอดสิงห์ได้บุหรี่ Manchester นะครับตัวสีแดงตัวร้อนนะครับไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้คือเป็นบุหรี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่แอดได้นำมารีวิวนะครับมีทางร้านนะครับร้านหนึ่งนะครับเขาขอช่วยแอดมารีวิวตัวนี้นะครับเพื่อจะให้คนส่วนใหญ่นะครับที่เขายังไม่เคยได้ลองนะครับไม่เคยได้สัมผัสตัวนี้นะครับก็มาทดลองพร้อมแอดนะครับตัวนี้นะครับก็ได้เข้ามานานนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยได้นำเข้ามานะครับก็จะมาบ้างนานๆครั้งนะครับใครที่กำลังหาตัวนี้นะครับหรือกำลังสนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะแจ้งราคาหลังคลิปวิดีโอนะครับ มาดูการรีวิวนะครับของตัวบุหรี่ Manchester นะครับ อันนี้คือตัวซองของตัวบุหรี่นะครับแมนเซสเตอร์นะครับมีข้างหน้าเป็นซองสีแดงนะครับมีขอบด้านข้างสีทองนะครับมีคำว่า Manchester ครับตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นรูปม้า2ตัวนะครับ HQ นะครับนี่คือซองด้านข้างครับก็มี20ม้วน นะครับ20ม้วน นะครับด้านหน้านะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นซองแข็งนะครับเป็นซองแข็งใช้การเปิดนะครับคือด้านข้างเลยครับอันนี้ก็คือเราได้เปิดนะครับพลาสติกออกมาแล้วนะมาดูข้างในกัน ปึ๊บ โอ้ยขาดด้วยแรงเกิน มาดูนะครับอันนี้คือตัวข้างในนะครับข้างในของตัว Manchester นะครับมีฟอยล์นะครับสีทอง นะครับฟอยล์ทองนะครับ เป็นฟอยล์สีทองนะครับ ก็มี คุ้นๆตัวนี้ตัว PULL นะครับรู้สึกว่าเคยเห็นอยู่นะครับแต่จะไม่ได้เป็นตัวไหน มาดึงดูตัวมวลกัน นี่คือตัวมวลของ Manchester นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวมวลของตัว Manchester นะครับมวลบุหรี่ มีโลโก้นะครับเป็นสีแดง นะครับจางๆอ่อนๆนะก้นกอนะครับเป็นสีส้มออกทางเข้มหน่อยนะครับแล้วก็มีแถบเป็นสีน้ำตาล ตัวมวลบุหรี่นะครับจัดได้ว่าสวยนะครับมาเรียบเลยนะครับกฎของตัวยาเส้นนะครับก็ไม่ค่อยลงนะครับจัดว่าทำมาได้ดีนะครับทำมาได้ดีของตัวมวลบุหรี่นะครับแมนเชสเตอร์นะครับมวลออกมาทำสวยมากนะครับขนาดก้นกอนะครับก็ปกตินะครับขนาดก้นกอปกติความยาวของตัวมวลนะครับปกติ ขนาดนะครับเป็นมวล ใหญ่นะครับเป็นมวลใหญ่สายร้อนนะครับเป็นมวลใหญ่ ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองตรงนี้ดูนะครับว่ารสชาติของมันเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากได้ลองนะครับได้ลองประมาณ3ครั้งนะครับตัวยานะครับมีความแน่นนะครับการละลายของตัวยาเส้นช้านะครับไม่ถึงกับเร็วนะครับแล้วก็รสชาตินะครับรสชาติออกไปทางร้อนนุ่มนะครับร้อนนุ่มนะครับแล้วก็ติดที่ก้นเปรี้ยวนิดหน่อยครับใครที่สนใจบุหรี่ Manchester นะครับซักมาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับราคาคัตต้นนะครับคัตต้นละ240 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเร็วได้เร็วนะครับช้าได้หมดนะครับขอบคุณครับ